อัลตร้าซอยล์ไบโอสูตรบำรุงพืชในครัวเรือนสำหรับพืชยืนต้นที่ปลูกในครัวเรือน เช่น มะม่วง มะนาว มะยม มะขาม มะละกอ วิธีใช้ นำอัลตร้าซอยล์ไบโอ หนึ่งช้อนกาแฟเล็ก ละลายน้ำ สิบ ลิตร ผสมกากน้ำตาล สอง ช้อนโต๊ะ หมักทิ้งไว้ สิบสอง ชั่วโมง โดยการเปิดฝาไว้ตลอดการหมัก แล้วนำไปฉีดพ่นบริเวณพื้นดินและโคนต้น สามารถฉีดพ่นได้ แปดสิบ ตารางวา ควรฉีดพ่นซ้ำทุก สิบห้า วัน หรือตามแต่การบำรุงและชนิดของพืช ต้นทุนตกครั้งละ ยี่สิบหก บาทเท่านั้น สำหรับพืชสวนครัวและดอกไม้ เช่น กระเพรา โหระพา พริก ต้นหอม คะน้า วิธีใช้ นำอัลตร้าซอยล์ไบโอ หนึ่งส่วนสี่ ของช้อนกาแฟเล็ก ละลายน้ำ สิบ ลิตร ผสมกากน้ำตาล สอง ช้อนโต๊ะ หมักทิ้งไว้ สิบสอง ชั่วโมง โดยการเปิดฝาไว้ตลอดการหมัก แล้วนำไปฉีดพ่นบริเวณพื้นดินและโคนต้น สามารถฉีดพ่นได้ แปดสิบ ตารางวา ควรฉีดพ่นซ้ำทุก สิบห้า วัน หรือตามแต่การบำรุงและชนิดของพืช ต้นทุนตกครั้งละ หกบาทห้าสิบ สตางค์เท่านั้น หากมีพื้นที่เพาะปลูกมากกว่า แปดสิบ ตารางวา สามารถใช้สูตร อัลตร้าซอยล์ไบโอ หนึ่ง ช้อนกาแฟเล็ก ละลายน้ำ สี่สิบ ลิตร ผสมกากน้ำตาล แปด ช้อนโต๊ะ หมักทิ้งไว้ สิบสอง ชั่วโมง โดยการเปิดฝาไว้ตลอดการหมัก สามารถฉีดพ่นได้ถึง สามร้อยยี่สิบ ตารางวา ควรฉีดพ่นซ้ำทุก สิบห้า วัน หรือตามแต่การบำรุงและชนิดของพืช ต้นทุนตกครั้งละ ยี่สิบหก บาทเท่านั้น อัลตร้าซอยล์ไบโอ